สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ห่างหายไปนานค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆที่มารับชม วันนี้พามาดูกวางตุ้งของเราค่ะ กวางตุ้งที่หวานนะคะพี่น้องกำลังงามค่ะ นี่ค่ะ กวางตุ้ง กำลังงามค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวแดดฮ้อน เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวก็ครึ้มค่ะพี่น้อง อากาศมันเปลี่ยนแปลงค่ะ ช่วงไหนฝนตกก็ไม่ได้กรีดยางค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ยางลงราคา จากโลสามสิบก็เหลือโลยี่สิบสามบาทค่ะพี่น้อง โอ้ยยางถูกค่ะเพื่อนๆตอนนี้ ปลูกผักไว้กินค่ะพี่น้อง ปลูกผักไว้กิน นี่ต้นโทงเทง ถอนออก อันนี้ต้นสโหน สโหนโคกค่ะเพื่อนๆอันนี้ โอ้โคกหลายคักสโหนโคก นี่ค่ะ กวางตุ้ง กวางตุ้งก็งามงามค่ะ งามค่ะ บ่มีขี้วัวใส่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้บ่มี คันอยู่พูนได้เอาขี้วัวของนอกมาใส่ค่ะ อยู่พี่บ่มีค่ะพี่น้อง แต่จะเอาอันฮอร์โมน ฮอร์โมน ก็อันนั้นทุ่งเศรษฐีค่ะ ฮอร์โมนทุ่งเศรษฐีมาผสม ผสมใส่ค่ะเพื่อนๆ พอได้กินอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยววังมันดอกก็สิ ก็สิงามเหลืองก็เหอะค่ะเพื่อนๆ กออันนี้กอใหญ่กว่าหมู่ค่ะ กอใหญ่ค่ะเพื่อนๆนี่กำลังงามค่ะ น้ำสระ ใส่น้ำสระหดค่ะพี่น้อง น้ำหนองสระหดค่ะนี่ อาบก็อาบอยู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆ อาบน้ำนี่ถังอาบน้ำ ถังอาบน้ำของเฮา ก็ปลูกผัก ปลูกผักไว้กินน้ำค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีพริก พริกจินดา พริกส้มตำค่ะเพื่อนๆนี่ก็พริกส้มตำหว่านเอาหว่านเลยค่ะ ถอนหญ้าเอา หว่านเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ กำลังงามค่ะบักพริก ยังไม่ทันได้เด็ดยอดอะค่ะให้มันสูงๆก่อน เด็ดยอดเดี๋ยวมันจะเตี้ย เด็ดยอดแล้วมันจะเตี้ยนะเพื่อนๆ พริกส้มตำค่ะ อันนี้บักพริกส้มตำกำลังงามค่ะเพื่อนๆนี่งาม กำลังงามหญ้ากำลังงาม หญ้าก็งามพริกก็งาม หญ้าก็งามแห้งค่ะเพื่อนๆนี่ ตะโนโคก มื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตกเลยไม่ได้กรีดยางค่ะ ก็เลยต้องมาดู ผัก ปลูกผักไว้กินน้ำ วันนี้เอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบต เลยได้มาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ ห่างหายไปนานค่ะเพื่อนๆบักพริก บักพริกของเฮากำลังงาม วันนี้อากาศครึ้มค่ะเพื่อนๆ อากาศครึ้มหญ้า หญ้าก็งาม ต้นอิหยังบ่นี่ ถอนออกค่ะ เดี๋ยวพริก ต้นพริกก็สิขึ้นมานำเลยนี่ค่ะ หญ้าก็หลาย นี่ค่ะ พริกกำลังงามค่ะเพื่อนๆ บ่ได้ถอนออกไปปลูกแล้วค่ะ ให้มันอยู่นี่แหละค่ะ เพราะว่าบ่ได้หว่านทีหว่านห่าง หว่านห่างๆอยู่ เพราะว่าคือสิบ่ได้ถอนเอาไปปลูกแล้วค่ะ ไม่ได้แยกแล้วค่ะ หว่านเลย พริกจินดา เอาเม็ดมาจาก มาจากที่ซื้อจากตลาดค่ะ ซื้อจากตลาดแล้วก็เอาเม็ดมาตากแห้งแล้วก็เคาะๆเอาเม็ดไว้ เลยเอามาเป็น เอามาปลูกค่ะเพื่อนๆ บ่ได้ซื้อเม็ดมาจากไส นี่เม็ดจาก เม็ดจากตลาด ลูกงามๆก็เอามาตากแดดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาตำๆ มาเคาะๆ แกะๆ <laughs> เคาะๆ แกะๆ ตำๆ ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอได้กิน งามอยู่ค่ะ ต้นนี้ก็งาม ต้นนี้มันต้นบักพริกหรือต้นหยังบ่ฮู้ มันอยู่ห่างหมู่ แต่พวกนี้ต้นบักพริก กำลังงามค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ